อืม อืออือนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยลองลองลอง
อุ้ย ทำไมมันไม่โดนหน้าตากล้องสักทีนะ
แหม
ยังก็ตอด
อ่ะอาจารย์ก็ตอด เออโดนสักตัวเถอะอืม เต็มเลย
อุ้ยเยอะ
หลายตัวเลยลุกออกเต็มเลยนั่นน่ะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปจับลูกเขาไปเลี้ยง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วค่ะ ปันก็หย่อนเบ็ดทิ้งไว้นะคะ อันนี้ปันก็จะลองตกจุดแรกของเรานะคะ จะลองตื้อดูว่ามีตัวให้เราตกหรือเปล่า วันนี้นะคะ ปันก็ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมค่ะนี่เผื่อ เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้ามาดูใหม่เผื่อยังไม่รู้นะคะ นี่ไส้เดือนปันปัน ขุดมาแต่เช้าเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันค่ะว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่า เย้ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเรียกว่าปลาหมอสีคางดำนะคะ ตัวเขาจะสีทองๆหน่อยสวยนะคะ แต่ว่า เขาว่ากินลูกปลาอื่น ฉะนั้นปลาเล็กตัวน้อย ปันต้องเอาให้หมดเลย มันเยอะเกินไปแล้วค่ะ ถ้าไม่สังเกตก็คือจะเห็นว่าเป็นปลานิลเลยนะ
ขวาขวาขวา เอาเอา
ตัวใหญ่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 
ขวาก็ตอดอยู่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โดนแล้วไหมไม่โดน้อืม
โอ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะทุกคน นี่
สวย พอดีตอดพร้อมกันสองคัน แต่ว่า ตัวซ้ายมือได้ก่อน คันขวาไม่โดน อืมอุ้ย
อุ้ยอ่ะ หลุดเลย
หลุดเลย
นี่คันนี้ก็ตัก
เฮ้ยสองคันสองคันสองคัน
อุ้ย
อุ้ยไม่โดนคันนู้นจบแล้ว
จม จม
เออ โอ้ย
เป็นอะไรดึงปลาได้แค่ตัวเดียวตัวเดียวตลอดเลย จงสวยอ่ะ
อ๋อต่ออีกแล้ว เอามาหูย
อะไร ไซส์ไม่ใช่เล่นๆนะ
เออไซส์ไม่ใช่เล่นๆนะครับไซส์สวยด้วย
ใส่ไปเลย โยนไปนะ
อ่ะ ไหนลองโยนไปดิ ไอ้เหยื่อเก่านะฮะ โยนไปเลย ตึ๊บ เฮ้ยอีกคันต่อแล้ว
ไอ้แดงเหมือนมันต่อถึงนะ
อืมเอ้ยไอ้ที่โยนไปก็ต่อแล้วเหมือนกัน
เออ
เอ้ยเอาใหม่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 
เอ้ยไม่โดน
ไง
นี่
เหยื่อเสีย
ต้องเหยื่อต้องเหยื่อ
พร้อมเหยื่อกัน
เหยื่อนิดเดียว
เงียบแล้ว ทำ
ใช่เหรอ
ทำมันปั่นขายหน้าแล้ว เงียบเลย
เฮ้ย
ไหนคันนั้นตอดคันนั้นตอดอยู่
แล้วเห็นแล้ว บอกให้มันตอดก่อนมันไม่ดึงอะเธอ คันนั้นน่ะปันเที่ยงแล้วมันไม่ดึง
อื้ออื้อนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยลองลองลอง
อุ้ย
แหม
ทำไมมันไม่โดนหน้าตากล้องสักทีนะ
จะฟาดแล้วนะ
เออทำไมไม่โดน
จะฟาดหน้าแล้วนะ เท่าไหร่ต้องไปน้ำลึกเพิ่มน้ำลึกหน่อยแล้วมั้ง
ได้ได้ได้
อืมโดนด้วย สายสวยด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศกำลังดีเนาะ
อืม
มันมีเมฆคลุมคอยคุมแดดเฮ้ยตอดเหรอ ตอดจริงๆด้วย ตอดจริงๆด้วย โอ้โหไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่
เอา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 
เอ้าเอ้า โดนเฉย
อุ้ยไม่เล็กนะไม่เล็กนะ เหยื่อเสียก็มันจะดึงขึ้น
เออดึงดึงเฉยๆหรือว่าไง
ฮะ
ดึงเฉย
ใช่ดึงเฉยๆแล้วก็เหยื่อเสียจะเปลี่ยนไงเหยื่อไม่มีแล้วมีนิดเดียว
ๆอ๋อ ไซส์จะได้อยู่นะ
อืม
ไม่เล็กนะครับ ปันปัน เพื่อนมองอยู่ เห็นปะอยู่ข้างหน้าปันปันนะ เออ เพื่อนเพื่อนกำลังมองหน้ากันนะ เอาเอาเอาโอ้ไม่โดน
รับมุกไม่ทัน
ทำไมกำลังคุยกับเพื่อนอยู่เลยใช่ไหม
ฮะ
กำลังมองหน้าเพื่อนอยู่เลย
กำลังมองหาเพื่อนอยู่ เพื่อมาชวนตากล้องไปกินหญ้าด้วยกัน
พอดีตากล้องเมื่อเช้ากินข้าวมาแล้วอิ่มแล้ว เลยเลยไม่กินต่อแล้ว ทางนี้เขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ คนพื้นที่ยังยังเลี้ยงกันอยู่นะครับ แต่หลายคนถามว่าไม่มีปิงเหรอไม่มีนะครับก็ลงมาหลายรอบแล้วก็ไม่เจอ ต่อแล้ว
ข้างใน
ซ้าย อืม
เหยื่อมันหมดแล้ว
หลายรอบแล้วนะที่ไม่โดนเอ้ยจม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 อืม เฮ้ยขันนู้นขันจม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  โดนแล้วไหมไม่โดนเลยฮะเอ้ยขันนี้ต่อยแล้ว
ยังก็ตอบ
อ่ะไอแดงก็ต่อ เออโดนสักตัวเถอะอืม สามสามคันไม่โดนสักคันเลย นี่อย่างน้อยคันสีแดงนี่ช่วยชีวิตไว้นะ
อืม
ยังโดนอยู่นะ อืม
ต้องรีบโยนนะคะเวลาปลาเข้าอย่างเงี้ยต้องรีบให้อาหารมัน ไม่รู้มันเกี่ยวกันเหรอถ้าเกิดว่าเราไม่รีบให้เดี๋ยวมันจะพาเพื่อนหนี
อืมอุ้ยปลิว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 มาเลย
เราจะต้องเอาขี้ดินใส่ เรียบปลาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าตกปลาอย่างเดียวนะ
อืม
เพียง
อืม เล่นเล่นเล่นอาคมแล้วนะครับ
เล่นของ
เล่นของปล่อยของแล้วเนี่ย
ไม่เล่นปลาไม่กิน เนี่ยมือชะโดไหม
อืมมีฟอง
มันปล่อยฟอง
มีฟอง อ่าคันนู้นก่อนอุ้ยสายสวย ตัวนี้สายสวย เฮ้ยลากไปแล้วลากไปแล้วคันนู้นลากไปแล้ว
ปล่อยฟองแล้วชะโด เป็นปลาชะโดเล็ก
ปันปันบอก ปันปันบอกจะโดนครับเพราะว่ามีฟอง
แต่ว่าตัวมากจะไม่โดนเนี่ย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 
วัดกันจริงไหม อ้าวจริงด้วยอุ้ย
นี่เห็นนะ โอ้เก่งอะไรเบอร์นี้
พูดไม่ออกเลยครับ
ไอแดงเนี่ย
สองคันเลยนะ อืม โดนตัว ยังกระลากอยู่ยังกระลากอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยโดนด้วย
อู้
อุ้ยสองตัว
โอ้สวยสวย
มาเป็นคู่
จริงๆแล้วมันมาเป็นคู่หลายรอบแล้วแต่ดึงไม่โดนคู่
อืม ก็ได้ได้แพ็กเกจคู่นะครับ
นี่คางดำ
ดำแทน บางตัวมันก็ไม่ดำแบบนี้เนาะ
อืม
บางบางตัวก็แก้มดำแทน มันก็แล้วแต่ตัวนะครับ ปานปานเพื่อนมาเต็มเลย นู่นนะ
น่ารักอ่ะ มีเด็กด้วย
สี่ห้าตัวเลย
เว้ยเพื่อนเว้ยเพื่อน
เฮ้ยปลาตอ อืม
โอ้กินเถอะด้วย
มองควายเพลินไปหน่อย
ไอ้มีเพื่อนเป็นควายดีกว่ามีควายเป็นเพื่อนนะ <laughs> เฮ้ยแล้วมันต่างกันตรงไหนวะ
มีควายเผือกด้วยนะ
น้องน่ารักนะ ดูดิ มองมองมอง
มอง มองทุ่นดีกว่า
น่ารักพาตัว
อือเอ้ยอุ้ย ดึงดีๆนะระวังมันมาฟาดหน้านะ
อืม
มันไม่ใช่จระเข้แต่มันก็ฟาดหางได้นะ คางดำฟาดหางรู้จักเปล่า อืม
อุ้ยสายใหญ่
เรื่องสว่างเลยอ่ะ
สวยนะ
อืม อืม
อืมตัวก็ใหญ่กินยากกินเย็น
แล้วกินน้ำตื้นด้วยนะ
อืม มันก็สลับกันไปนะคะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กก็เล็กเกินก็ปล่อยไปเลยเพราะมันไม่รู้เอาไปทำอะไร
อืม สายสวย
ได้หลายตัวเลย
อืม เดี๋ยวนั่นก็ตอดพอดีเลย
ตอกปั๊บโอ้ว้าว อุ้ยได้ด้วยอุ้ยได้ด้วย
โอ้ เฮ้ยแล้วไซส์ใช้ได้ด้วยนะ
แล้วดูว่าตัวเล็กนะ
เออ มันตอดเบาๆอะ
แกมันฉลาดแกมันด็อกเตอร์ปลา
นี่ครับ หมูป่า เต็มเลย
อุ้ยเยอะ
หลายตัวเลยลูกออกเต็มเลยนั่นนะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปจับลูกเขาไปเลี้ยงดีกว่ามั้ง
อะไรนะ
จับลูกเขาไปเลี้ยง
จับลูกเขาไปเลี้ยง
เออ เจ้าของจะให้ไหม
เดี๋ยวเราจะมีคู่แข่งนะ เขาจะมาแย่งไส้เดือนเรานะ จริงๆ เขาจะมาแย่งเหยื่อเราตกปลา
หมูป่ากินไส้เดือน
ใช่ลูกหมูป่ากินไส้เดือน เขาหากินเช้านี้นะครับ คือเจ้าของพื้นที่เขาเลี้ยงไว้ ปล่อยตามธรรมชาติเลย หายไปเขาคงไม่รู้หรอกมั้ง ลูกหลายตัวขนาดนี้ <laughs>
เขาบอกว่าบางทีก็มีหมูป่าจากบนเขาบนป่าเข้ามาหาเขาเข้ามาหาตัวเมียที่นี่ค่ะเพราะว่าได้กลิ่น
อืม
ได้กลิ่น
ช่วงที่มันปล่อยฮอร์โมนแล้วเนาะ
อืม
อืม
แล้วมันก็มาหาตัวเมียถึงนี่เลย แต่ก็ไม่มีใครกลัวนะคะปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติของเขา
อืม
คนขาปันตกปลาหมอตะกรับได้ตัวนึงคือใหญ่มาก เนี่ย โหแล้วกินลึกนะคะปลาก็ไม่ดิ้งแล้วด้วย
อืม
คนขาปันตกปลาหมอตะกรับได้ตัวนึงคือใหญ่มาก เนี่ย โหแล้วกินลึกนะคะปลาก็ไม่ดิ้งแล้วด้วย
ใหญ่กว่ามือมันอีกนะ
อืม โอ้ยปลาต่อ
เอ้ยเอ้ย
เออปลาดึงไปแล้ว มามาแก้ปลาก่อนต้องใช้ ตัวช่วยแล้ว
มันกินลึกอ่ะ
อืม
อืมสองคัน อุ้ย อุ้ยหลุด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  อุ้ยไม่ตัวอือหือ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 
โอ้มากินพร้อมกันเลย
สองตัวเลยนะครับ
สองตัวเลย
อืม
จับปลาสองมือ
เท่ากันเลยนะสายอ่ะ
จับ จับปลามือเดียวสองตัว
<laughs>
มาดูปลากันค่ะนี่วันนี้ตกได้ หลายตัวนะคะไซส์ใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยเจอเลยค่ะทุกคนวันนี้ แล้วก็ได้หมอตะกับตัวหนึ่งคือตัวใหญ่มากนี่ โหวันนี้ได้ไซส์สวยๆเท่านั้นเลยนะคะ โหตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วไม่ไหวแดดแรงแบบนี้ต้องรีบกลับไป ทำปลาก่อนนะคะแดดแรงมากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปเก็บเบ็ด